จะได้กันไหม
นี่เราได้คันนี้เท่มาก
อันนี้มันฟูจุเท่
ดูคันนี้ดิ
เฮ้ยมันคือเซฟโยไม่ใช่ปีกนก
แม่เอาหมอนไปบังหนูยังจะไปทับหมอนทำไมอะนั่นไง
อายุ ลงไปเอา โยทำไมโยเริ่มต้นจากนู้นก่อนไม่ได้ต้องเริ่มต้นจากนี้ก่อน
ไม่ ได้นะ
มันก็จะร่วงใส่ปลั๊กไฟให้ไฟก็จะดับ
ไฟไม่ได้ดับคนเนี่ยจะตาย ไฟช็อต โยอย่าไปเล่นตรงหมอนนั้นมากแม่บังไว้แล้วน่ะ
ดิคันนี้ช็อตกิโลเมตร
นี่ ไม่ใช่โฟล์คสวาเกน ปอเซ่
ตอนนี้ ใช่เลยเต็ม กิโลเมตรเลย ได้ไปไกลมากที่สุด
จิจิกี
แล้วบอกใช่แล้วคันนี้มันเร็วสอนอีกตัวไหม
นี่ก็เร็ว2 กิโลเมตร
นี่3 กิโลเมตรเลยนะ แรงมากคันนี้ แรง
แต่ ไม่คาดคิดก็คือ ปอเซ่เนี่ยโย ปอเซ่คันนี้แรงที่สุดเลย
ถูกต้อง แต่ดูคันนี้นะ
100 เมตรเลย
เสียงเบาๆหน่อยครับ
ดูคันนี้นะ ถอยกิโลเมตร
2 กิโลเมตร
อันนี้ 4คันเลย คันนี้
กี่คันแล้วหมดยังหมดกระเป๋ายังครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ เอามากี่คันกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ก็เยอะแยะสิ
เนี่ยโยเขาจะเอาอันนี้
ไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15
อันนี้
8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
แม่ แม่
โดดลาตายไป
โอ้ ยังไม่หมดอีกเหรอลูก
มีกระเป๋าหน้าอีกไหมเนี่ย
หมดยัง
ไม่มี
ไม่หมดเหรอ โอ้หมดแล้ว
น่าจะมีกระเป๋าฉันอีก
เอานับสินับสิมันกี่คันโอ้ตายขึ้นด้วยตายขึ้นด้วยโอ้โห โอ้โห